ขอบคุณมากนะคะสำหรับกุญแจบ้าน
ไม่เป็นไรครับทำงานให้สนุกเลยนะฮะ
ค่ะ เออคุณทยาคะ เออ เดี๋ยวคุณจะไปไหนต่อหรือเปล่าคะถ้าเกิดไม่ไปไหนขึ้นไปข้างบนก่อนสิคะไปดื่มกาแฟสักถ้วย
ก็ได้ฮะ
คุณวันขาคุณวันคุณอินทุออนกลับมาแล้วค่ะ
มันกลับมาคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณทยามาส่ง
ลูกวันอย่านะ
วันจะไปเอาเรื่องมันค่ะ
แม่เคยบอกลูกแล้วใช่ไหม ว่าต่อหน้าคุณทยาลูกจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ก็ในเมื่อคุณทยาไม่อยู่แล้วอ่ะวันจะต้องไปแคร์มันทำไมล่ะคะ
อุ้ยคุณทยายังอยู่ค่ะตอนแรกนะคะสุเห็นกำลังจะขับรถออกไปแล้วแต่นางอินทุออนเรียกไว้อีกค่ะ
ลูกวัน
ขอบคุณมากครับ
คุณทยาคะ
เด็กไปบอกว่าคุณทยามา มานานแล้วเหรอคะ
ก่อนเที่ยงครับ แล้วก็พาคุณอินออกไปทานข้าวกลางวันกัน
วันนี้ฉันเลี้ยงขอบคุณคุณทยาค่ะเขาอุตส่าห์เอากุญแจบ้านมาให้ เอ่อจะดื่มกาแฟแล้วนะ
ไม่ คุณทยาคะวันว่าเราไปดื่มกาแฟกันห้องคุณแม่ดีกว่านะคะ
ขอดื่มแก้วนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับทีละแก้วแล้วกัน
งั้นเราก็ดื่มกันที่ห้องคุณอินนี่สิลูก
ไม่ค่ะ
นี่คุณอินจะไปเมื่อไหร่คะ แล้วทำไมต้องให้คุณทยาเอากุญแจมาให้วันนี้ด้วย
ก็อีกตั้งหลายวันนะคะ คุณทยาก็ทราบแต่ทำไมมาให้เร็วก็ไม่ทราบสิรบกวนจริงๆเลย
คือผมถ้าคิดจะทำอะไรแล้วต้องทำเลยฮะถ้าไม่งั้นลืมแน่เลย
ถึงคุณลืมอินก็ต้องไปทวงอยู่ดีละค่ะไม่ต้องกลัวหรอก
หนูไม่ยอมนะคะหนูไม่ยอมจริงๆเลยคุณแม่
นี่ลูกวัน ลูกมีแม่อยู่ทั้งคนลูกจะกลัวอะไรนะฮะ
กลัวสิคะทำไมจะไม่กลัว คุณแม่ไม่เห็นทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้แต่ยืนดูเฉยๆอะ ดูสิคะให้มันแย่งคุณทยาไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย
นี่ อย่างน้อยคุณทยาเขาต้องรู้จักเกรงใจแม่บ้างนะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณทยาเห็นนังนั่นมันดีกับหนูอะหนูจะทำยังไงอะหนูจะทำยังไง
ลูกวัน นี่คุณทยาเขาก็รู้ลูกเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเห็นคนอื่นดีกว่าลูกได้ยังไงลูกทั้งสวยทั้งรวย เขารักคนอื่นก็โง่เต็มทีละ
แต่เขาไม่เคยบอกรักเลยสักคำนะคะ
ขออย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องบอกหรอกมันอยู่ที่การกระทำ แต่ลูกทุรนทุรายอย่างเงี้ยมันทำให้ลูกหมดค่ารู้ไหมลูก
แล้วของเรากำลังเดินแยกไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยยังไงก็จะทนได้นะคะคุณแม่
ลูกวัน แล้วลูกคิดเหรอไม่จะยอมทนเห็นลูกถูกแย่งของรักไปได้อ่ะฮะ
ลุงปรึกษาผู้ใหญ่ดูแล้วนะ ความเป็นไปได้มันมี แต่ว่าหลักฐานนี่ต้องมีมูลแล้วก็น่าเชื่อถือ
อืม แล้วเฉพาะที่อินพบว่าปกติแล้วคุณพ่อยิงปืนด้วยมือซ้าย คุณลุงคิดว่าใช้ได้ไหมคะ
เราอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นนะอาจจะต้องไปพบกับนักจิตวิทยาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับความเป็นไปได้
อืม ค่ะ อินจะพยายามค่ะ อินจะทำตามที่คุณลุงแนะนำทุกอย่าง เรื่องการตายของคุณพ่อต้องถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่แน่ อินจะเอาผิดคนชั่วให้ได้
คุณสจีไม่ได้ระแคะระคายเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับคุณอิน
อ๋อ อินก็เกริ่นๆไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรตรงๆ แต่ท่าทางของคุณสจีมีพิรุธนะคะ อินแน่ใจค่ะว่าเบื้องหลังเรื่องนี้ต้องมีคุณสจีเกี่ยวข้องด้วย
อืม นี่ ลุงว่าหลานอย่าเผลอหลุดปากไปเขารู้ตัวเด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราเสียเปรียบแย่เลย
อินจะพยายามค่ะ อินตั้งใจไว้แล้ว โครมเดียว เอาให้อยู่หมัดเลย
น้าได้ยินว่า หลานจะเดินทางพรุ่งนี้
ได้ยินมาจากใครคะ คุณสจี สลีวัน หรือว่าพวกคนใช้เขาคุยกัน
ทำไมหลานต้องยืมบ้านคุณทยาเขาด้วยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามาจากคุณสจี แล้วทำไมน้าไม่ไปถามคุณสจีล่ะคะ อินคิดว่าคุณสจีคงรู้หมดทุกอย่างก็น่าจะให้เขาเล่าให้ฟังให้หมด
ถ้าหลานไปเรียนต่อก็ดีเหมือนกันนะนะ เสียดายความรู้ที่อุตส่าห์เรียนมาตั้งหลายปี
แต่ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจ น่าทำมากกว่าการเรียนหนังสือค่ะ
แต่ แต่ คุณทยากับสลีวันเนี่ยเขาเป็นคนรักกันนะ
โอ้ ที่แท้ น้าสมบูรณ์ก็มาพูดเรื่องนี้แทนเขานั่นเอง อุตส่าห์มีบทเริ่มเกริ่นนำ
ไม่มีใครเขาให้น้ามาพูดหรอก น้าพูดของน้าเอง
ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลย นี่สมมุติว่า อินแย่งคุณทยาจากสลีวันได้ อะไรจะเกิดขึ้นคะ
หลันอินอย่าทำอย่างนั้นนะ
อินฝากน้าไปบอกเขาด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เวลาที่อินอยู่ใกล้คุณทยาเนี่ย อินมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก ผู้ชายอะไรเก่งกาจจริงๆ ยิ่งใกล้ชิดเท่าไหร่อินยิ่งรู้สึกว่าคุณทยาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่เหมาะสมกับสลีวันเอาซะเลย
หลันอิน
เรื่องราวหัวใจ